เปล่าหรอกก็ <laughs> ลงไปปุ๊บเงียบปั๊บแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกันต่อเลย
ใช่
โอเค
มาเลย
โอเคได้ยินเนาะ
ได้
จัดไปแล้วก็ลงตรงนี้แหละ
ตัวเปียกแน่ๆคุณควินบอก
ไว้เอาก่อน
ไม่มีแตก
ห้ามขำ
ใช่
จุ้งเสียงในเบาอีกแล้ว
ใครก็ขำกัน
เสียงเบาเหรอ
อืม
ใช่เสียงเบา
โอเคน้องเอื้อกอิงเอาแล้วนะ
โอ้โอ้โอ้
อักไออื่นอักไออื่น
อ้าว มีคนขำ
อัก ไอเจ้าคนแรกเรียบร้อย
มีคนขำเลย
ใช่เหรอ
เออ
โอ้
อืออึงอืออึง
ทำไมจบเร็วทำไมจบไวจังเลย
อังอีไออกไอเอ้ยวู้ฮู้
จบเร็วจังเลย
เอาหูเอาหู
จบเร็วเกินไปอะพี่
อีเอลไอเอลอีเอล
ขอไม่ดีขอไม่ดี ขอไม่ดีของพี่พี่เมื่อกี้ผมให้พี่เอาใหม่เลย
ไอไออูอีเอลไอไออูอีเอล อีอีเอล อี อีไม่ได้ไออีไอเว้ย อี อี เอาองอีใช่ เอาองอีไออุกอง อุกองไหน อุกองอไอเว้ย
แล้ว แล้วคราวนี้เราหัวเราะได้หรือยังอะ
พี่ไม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 ่ขอไม่ดีขอไม่ดีเมื่อกี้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 ได้ขอไม่ดีพี่
เอาไอไอเอาอุ้งไอ
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ได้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 ยกยกโทษให้น้อง
เอ๊ะ ไอไอเอาไอเอาไอเอาไอไอเอาอุ้งเอ้ย
ขอบคุณครับ
เอ้า
เอียงไอเอาอะ
แล้วก็ยังหยุดเลย แล้วก็ยังกั้นขำอยู่เลยมีคนมีคน
เอียงไอเอาอะเอาอุ้งเอาอุ้งเอิงองเอียงองยังไง
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป แป๊บนึงก็ดี เอียงไอเอาอะเอาอุ้งเอาอุ้งอ้องเอียงโอเองอ่อยไอไอ
อ๋อ อ๋อเสียงเบา
อาอุ้งอาอุ้งโอมโอมโอช่วยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่
ยังยัง
น่าขำอีกแล้ว
เอาอุ้งเอาอุ้ง เนี่ยเอาอุ้งเอาอุ้งไออะไอโอเอเอียง เอาอุ้งไอเอ้ยไอเอ้ยไอโอเกียวอังเออ
นี่ขนาดให้เอาใหม่แล้วเนี่ยชิดด้วย
ใช่
การสึกทำไมนายกั้นขำไม่ได้
นั่นดิ
อ๋อใช่เหรอเอาผมฟังไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ตัวเลยนะ
แค่อึ
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし。やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 逆どっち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 え、逆あ、あー。